อ้าวปุ้ยสวัสดี
จ้าสวัสดีจ้า ทำอะไรกันอยู่
นั่ง
ทำงานอยู่นี่ไงหล่อน
นั่งอ่านหนังสืออยู่
เฮ้ยนี่เธอที่อาจารย์อ่ะให้เราทดสอบการแยก Staphylococcus aureus จาก Staphylococcus species อื่นๆอ่ะเราจะทำยังไงกันนะ
อือฮะ
ก็นี่ไงทำ coagulase test ไง อ้าวแล้ว coagulase test ทำยังไงอ่ะ
อ๋อเมื่อกี้เพิ่งอ่านผ่านมาแป๊บนึงนะ เออนี่ไงทำอย่างนี้
Coagulase Test เป็นการทดสอบความสามารถในการสร้างโคแอกูเลสเพื่อใช้จำแนก Staphylococcus aureus ออกจาก Staphylococcus ชนิดอื่น ๆ เพราะ Staphylococcus aureus มีความสามารถในการสร้างเอนไซม์โคแอกูเลสที่ทำให้พลาสมาของคนหรือกระต่ายแข็งตัว เอนไซม์โคแอกูเลสมีอยู่ด้วยกันสองรูปแบบ คือ หนึ่ง Bond coagulase Bond coagulase เป็นเอนไซม์โคแอกูเลสที่เกาะอยู่กับผนังเซลล์ของ Staphylococcus aureus เราสามารถตรวจสอบได้โดยใช้ slide test เอนไซม์ชนิดนี้มีผลทำให้ไฟบริโนเจนในน้ำเหลืองเปลี่ยนเป็นไฟบริน ทำให้น้ำเหลืองหรือเลือดแข็งตัว สอง Free coagulase Free coagulase เป็นเอนไซม์โคแอกูเลสที่ถูกหลั่งออกมาจากเซลล์ สามารถตรวจสอบได้โดยการใช้ Tube Test โดยมี Coagulase Reacting Factor จับกับเอนไซม์โคแอกูเลสกลายเป็นสารประกอบที่ซับซ้อน สารประกอบที่ซับซ้อนนี้สามารถเปลี่ยนไฟบริโนเจนให้กลายเป็นไฟบรินได้
ไปกันเราไปทำกันเลยดีกว่าไหม ไปไป
อุปกรณ์และสารเคมีที่ใช้ในการทดลอง มีดังต่อไปนี้ วิธีการทดสอบทำได้สองวิธี คือ หนึ่ง Slide Test Slide Test ผล Positive จะสามารถมองเห็นการรวมกลุ่มของเซลล์ โดยจะเห็นเป็นตะกอนสีขาวๆเกิดขึ้นภายในเวลาอันรวดเร็ว ผล Negative คือ ไม่เกิดตะกอนสีขาวหรือไม่เกิดการรวมกลุ่มของเซลล์นั่นเอง สอง Tube Test ผล Positive คือจะเห็นพลาสมาเกิดการจับตัวกันแล้วแข็งเป็นก้อน ผล Negative คือพลาสมาจะเหลวอยู่เหมือนเดิมไม่เกิดการจับตัวเป็นก้อน นี่คือผล Positive ของการทดสอบโดยใช้วิธี Slide Test ผล Negative ของการทดสอบโดยใช้วิธี Slide Test ผล Positive ของการทดสอบโดยใช้วิธี Tube Test ผล Negative ของการทดสอบโดยใช้วิธี Tube Test
สักที
Cold heart baby, Cold eyes baby, Let's go. 만났다 반했다 그녀에게 반했다 처음 보는 섹시 그녀는 나를 봐. 와 차갑다 차갑다 얼음공주 오셨다. 하지만 섹시 기다려 내가 다 달려가 도전은 늘 즐겁다. 하지만 세상은 만만하지 않았다. 그녀보다 내가 미쳐. 이리 손에.